หัวปี
หัวปีแต่หัวใหญ่แต่ไม่ใช่เอาแต่ตาแต่ยาก
โผล่มา ออกงวงออกมา
มันไปที่บ้านเขาไง
ทำไงอ่ะ
เขาไม่ถูกกันนะ เออคนข้างไม่ถูกกัน
ก็แรกก็แล้วก็ตัดใบออกโผล่แล้วก็ดึงกลับมา
แล้วเงี้ยไปตัดยังไงยังตรงไปขึ้นยังไงหน่อยแล้วมาแย่โอ้โหตรง คนละชั้นก็ใบหลังโน้นฝั่งไอ้ฝั่งนะไอ้ฝั่งที่จะไปฉาบกันเนี่ย
ดึงใจ
อ้าวแล้วที่วิธีทำทำยังไงเอาหัวปีลงทำไง
ก็ จะก็กว้างไงกว้างก็ถึงบ้านถึงเชือกเนี่ย
อ่า
แต่คุณจะไปค้างงามหลายงามมันต้องโกรธแล้วมันไม่ต้องมัดอ่ะ มันมันมาดึงมาไม่รู้ แต่ก็มีเอาตรงตรงมีหลักอยู่แต่คล้องหลักตรงเนี้ย
ตรงตรงไปว่าอะไรตรง
ตรง ที่หลักไว้
อ่ายึดหลักไว้
อ่าแล้วก็มีเบาะจ้าจ้าแล้วก็โหแล้วบวมเลยหมดเรียบร้อย
ตัดแล้วก็โหนเหรอ
ไปบากแบบนี้
อะไรนะ
ไปชอไปได้สองข้าง
อ๋อเราเฉาะเฉาะข้างล่างต้นกล้วยก่อน เฉาะเสร็จแล้วก็โหนเลยเหรอ
โหเลยโค่นแล้วจบ
อ๋อมันก็ไปไปลงบ้านเขาแล้ว
ไม่ลงอ่ะ
ต้นสูงไหมกี่เมตร
เออประมาณสักหกเมตร
หกเมตร
สูงหกเมตรอ่ะเออ
ต้นกล้วยอ่ะ
สูงใหญ่
<laughs>
โอ้สูงกว่าหลังคาอ่ะ
ดู
ต้นกล้วยหกเมตร
เออ
ที่ไปก็สามวาดิหกเมตรอ่ะ
จริงจริง จริงนะดิ
หกเมตรนี่มัน
ไอ้หกศอกไงพูดผิด
หกศอกก็สามเมตร
ได้สามเมตรหนึ่งขาสามเมตรกว่า
เออ หกศอกสามเมตรถ้าหกเมตรมันสิบสองศอกนะ
แค่หกเมตรยาวไม่ใช่
โอ้โห มันตึกสองชั้นเลยนะ
พูดผิดหน่อยเดียว
เออเออ
ไม่มีอะไรพี่จบแล้วเราอาจจะ
จบแล้ว แล้วได้กี่บาทคน
เนี่ยมีบียี่สิบสองด้วย
ตามบอกเป็นยังไงเขาบ้าง
เออ
เข้าใจ
<laughs>
ได้ก็ได้ค่านี่คือ แล้วแต่ท่านที่ไป
เออ ชีวิตวอนนะครับ
ก็มาตัดผมอยู่ไหม
วอนเขื่อนเจ้าพระยา เดี๋ยวเราจะมาติดตามชีวิตบอล ทุกวันว่าเขาทำอะไรบ้าง เขาจะดังมากนะครับคนนี้ ที่เขื่อนเจ้าพระยา